ครับในคลิปนี้เรามาพบกันในวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ในสาระของพระพุทธศาสนา เรื่องศาสนิกชนที่ดี ในเรื่องของพิธีกรรมสำคัญทางศาสนา พิธีกรรมสำคัญทางศาสนา พิธีกรรมคืออะไร พิธีกรรมหมายถึงระเบียบแบบแผนหรือแบบอย่างที่พึงปฏิบัติในศาสนา มีข้อกำหนดเป็นขั้นตอนการกระทำให้ถูกต้อง ศาสนาทุกศาสนามีพิธีกรรมอยู่หลายพิธี พิธีกรรมที่สำคัญทางศาสนาของศาสนาพุทธแบ่งออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆด้วยกันได้แก่ 1. พิธีกรรมที่เกี่ยวกับวินัยสงฆ์ เช่นพิธีอุปสมบท พิธีบรรพชา พิธีทอดกฐิน 2. พิธีกรรมเกี่ยวกับชีวิตประจำวัน แบ่งออกเป็น2พิธีด้วยกันคือ 1. งานพิธีมงคลสมรส งานขึ้นบ้านใหม่ เราเรียกพิธีงานมงคล 2. พิธีงานอวมงคล เช่น พิธีงานศพ งานทำบุญอัฐิ 3. พิธีกรรมเกี่ยวกับวันสำคัญทางศาสนา เช่น วันเข้าพรรษา วันวิสาขบูชา วันมาฆบูชา วันอาสาฬหบูชา เป็นต้นนะครับ นี่เป็นพิธีกรรมสำคัญทางศาสนาของศาสนาพุทธที่แบ่งออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆด้วยกัน ทีนี้หลักในการจัดพิธีกรรมเป็นอย่างไร หลักในการจัดพิธีกรรมมีอยู่4ประการด้วยกันคือ 1. ถูกต้องตามหลักศาสนา หมายถึงตรงตามจุดมุ่งหมายและวิธีปฏิบัติทางศาสนาที่ได้บัญญัติไว้ 2. ประหยัดหมายถึงการทำที่พอดี ไม่มากไม่น้อยเกินไป มีความเหมาะสมตามกำลังศรัทธากำลังทรัพย์และฐานะของตนเอง 3. มีประโยชน์ หมายถึงการทำเพื่อให้เกิดประโยชน์ที่เป็นบุญกุศล และ 4. ไม่ขัดประเพณีนิยม หมายถึงการทำพิธีให้ขัดกับประเพณีที่ดีงามที่เคยปฏิบัติกันมาแต่โบราณ เช่น การไม่เล่นการพนันในงานศพ อันนี้คือหลักการจัดพิธีกรรม ซึ่งมีอยู่4ประการด้วยกัน ประโยชน์ของการเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนามีอะไรบ้างนะครับ ประโยชน์ของการเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนามี 1. ทำให้ผู้เข้าร่วมมีจิตใจที่ดีงาม เกิดคุณธรรม และมีความมั่นคงในพระพุทธศาสนา 2. เป็นการรักษาวัฒนธรรมประเพณี ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาติ 3. ช่วยดำรงรักษาพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ ซึ่งการที่เข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนา จะเป็นพื้นฐานให้ผู้ปฏิบัติเกิดความสนใจ และศึกษาหลักคำสอนที่เป็นแก่นแท้ในพระพุทธศาสนาต่อไป ต่อไปเป็นพิธีถวายสังฆทานนะครับ สังฆทานเป็นการถวายสังฆทานเป็นพิธีทางศาสนาอย่างหนึ่งที่พระพุทธศาสนิกชนชอบปฏิบัติในโอกาสต่างๆ เช่น ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผู้เสียชีวิต ทำบุญวันเกิด ทีนี้สังฆทานคืออะไร สังฆทานคือทานที่อุทิศแก่พระสงฆ์มิได้เจาะจงแก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เครื่องสังฆทานส่วนมากใช้เป็นอาหารที่ปรุงสำเร็จแล้ว และมีของอื่นที่เป็นบริวารมากน้อยเพียงใดก็ได้ ตามความประสงค์ของผู้ถวายครับขั้นตอนการถวายสังฆทาน มีดังต่อไปนี้คือ 1. จัดเตรียมเครื่องสังฆทานให้เรียบร้อย 2. นิมนต์พระสงฆ์ตามจำนวนที่ต้องการ 3. เมื่อพระสงฆ์มาพร้อมกันให้นำเครื่องสังฆทานมาวางที่หน้าพระสงฆ์ 4. กล่าวคำอาราธนาศีลแล้วรับศีลสมาทานศีล 5. กล่าวคำถวายสังฆทาน ถ้ามีผู้ถวายหลายคนให้ผู้หนึ่งผู้ใดเป็นผู้กล่าวนำและว่าตามไปทีละวรรคทั้งภาษาบาลีและคำแปลนะครับ 6. ประเคนเครื่องสังฆทาน 7. พระสงฆ์อนุโมทนา และ 8. ผู้ถวายสังฆทานกรวดน้ำและรับพร อันนี้เป็นขั้นตอนของการถวายสังฆทานคำถวายสังฆทานว่าอย่างไรนะครับคำถวายสังฆทานขึ้นต้นด้วยอิมานิมะยังภันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร กับทั้งบริวารเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ อันนี้เป็นคำถวายสังฆทานทั้งภาษาบาลีและคำแปลนะครับ ต่อไประเบียบพิธีในการทำบุญในงานมงคล การทำบุญในงานมงคลนั้นเป็นการทำบุญเพื่อให้เกิดความสุขความเจริญแก่จิตใจของผู้ที่จะทำบุญหรือเจ้าภาพ ซึ่งต้องเตรียมการดังนี้ ขั้นตอนของการเตรียมการทำบุญคือ 1. กำหนดวันเวลาทำบุญ 2. อาราธนาพระสงฆ์ 3. เตรียมสิ่งของที่ใช้ในพิธี 4. เตรียมสถานที่ 5. เตรียมเครื่องไทยธรรม แล้วทำอย่างไรต่อไปในงานทำบุญมงคลนะครับ มีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ 1. ให้เจ้าภาพคอยต้อนรับและนำพระสงฆ์ไปยังสถานที่ประกอบพิธี 2. เมื่อพระสงฆ์นั่งณอาสนะแล้ว ให้เจ้าภาพประเคนเครื่องรับรองที่จัดไว้ 3. เจ้าภาพจุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชา บูชาพระและกราบนมัสการ 4. เจ้าภาพอาราธนาศีลและรับศีล 5. เจ้าภาพอาราธนาพระปริตร จากนั้นพระสงฆ์จะเริ่มเจริญพระพุทธมนต์ 6. เจ้าภาพฟังพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ 7. ก่อนพระสงฆ์สวดจบ ให้เจ้าภาพเตรียมยกบาตรและภัตตาหารมาตั้งไว้ให้พร้อม เมื่อพระสงฆ์สวดจบ ให้เจ้าภาพยกภัตตาหารประเคน 8. เมื่อพระสงฆ์ฉันเสร็จแล้ว ให้เจ้าภาพถวายเครื่องไทยธรรม 9. พระสงฆ์อนุโมทนา ขณะที่พระสงฆ์ว่าบทยถา ให้เจ้าภาพกรวดน้ำ เมื่อพระสงฆ์ว่าบทสัพพีติโยพร้อมกัน ให้เจ้าภาพเทน้ำให้หมด และประนมมือรับพรตลอดไปจนจบ เป็นอันเสร็จพิธี และ 10. เจ้าภาพส่งพระกลับวัดนะครับ ขั้นตอนในการทำบุญในงานมงคลก็มีอยู่ 10 ขั้นตอนดังนี้นะครับ ต่อไปหลังจากที่เราเรียนจบแล้ว เราก็มาทำใบงานเรื่องพิธีกรรมทางศาสนากันนะครับ มีอยู่ด้วยกัน 5 ข้อ ให้นักเรียนตอบคำถามลงในสมุด แล้วก็ส่งงานทางไลน์เช่นเดิมนะครับ หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจและสามารถทำใบงานเรื่องพิธีกรรมทางศาสนาได้ ในคลิปนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ